สวัสดีครับ ผมอาร์มร้าน เก้าเก้าเจริญทรัพย์เกษตรคลิปนี้ผมนำรถเข็นตัดหญ้าของแบรนด์ MILWAUKEE เป็นรถตัดหญ้าแบบไร้เครื่องยนต์นั่นก็คือใช้ในเรื่องของกำลังมอเตอร์นั่นเอง ตัวนี้ก็จะเป็นตัวรถเข็นตัดหญ้าตัวท็อปสุดของทาง MILWAUKEE หลายๆท่านก็ยังไม่คุ้นหูนะครับว่า MILWAUKEE มันเป็นแบรนด์อะไรนะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้มันเป็นแบรนด์ของอเมริกา ซึ่งอาร์มเองอาร์มมองว่ามันค่อนข้างที่จะน่าสนใจมากๆสำหรับตัวนี้ เพราะว่าในเรื่องของออปชันในการตัดแล้วก็ในเรื่องของฟังก์ชันในการทำงานนะถือว่าใช้งานง่ายแล้วก็มีประสิทธิภาพค่อนข้างสูง มันจะใช้แบตเตอรี่ ในการตัดเนี่ยใช้งานด้วยกันอยู่สองก้อนคือแบตเตอรี่ของ เอ็ม สิบแปด นั่นเอง ผมเลือกใช้เป็นแบตเตอรี่ ตัว สิบสอง แอมป์ ฟังก์ชันใช้งานง่ายมาก ในเรื่องของระบบการระยะระดับในการตัด มันจะมีด้วยกันอยู่เจ็ดระดับ ถ้าเราต้องการ ที่จะเตี้ยสุดก็เบอร์หนึ่ง ถ้าเราจะสูงสุดก็เบอร์เจ็ด แค่นี้เอง เราก็ปรับตามหน้างานของเราตามพื้นที่ของเราว่าเราจะใช้ประมาณไหน ออปชันในการตัดก็คือตัวนี้ระบบตัวนี้เวลาที่เราจะใช้งานต้องกำตัวไอ้เหล็กๆดำๆตัวนี้กำไว้ที่มืออย่างนี้ แล้วเราก็เปิดปุ่มเปิดเครื่องตัวนี้ครับ มันก็จะติดแล้ว แต่ถ้าเราจะหยุดการทำงาน เราเพียงแค่ปล่อย ตัวด้ามเหล็กตัวสีดำๆตัวนี้แค่นั้นเอง ไม่ต้องเข็นเลยนะ ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยจะเข็นก็ได้ หรือว่าจะไม่เข็นก็ได้ ถ้าเราจะไม่เข็นเอง เรากดตัวนี้ครับ ด้ามตัวนี้เขามีมาให้เรา เนี่ยตัวเนี้ยกดตัวนี้เราจะต้องกำเหล็กตัวนี้ก่อนถึงจะกดได้ มันสามารถ ปรับได้ที่ตัวนี้ด้านนี้ เราจะให้รถตัดหญ้าตัวนี้มันเดินช้าเดินเร็วสามารถปรับได้ถึงห้าเบอร์ด้วยกันนั่นเอง ถ้าเบอร์หนึ่งเป็นเบอร์ช้าสุด เบอร์ห้าก็เร็วสุด แต่สำหรับอาร์มแล้วเนี่ยอาร์มคิดว่าเบอร์หนึ่งก็น่าจะเพียงพอแล้ว เพราะว่าเบอร์ห้านี่ก็แทบจะวิ่งกันเลย เริ่มเลย เป็นอีกหนึ่งตัวนะที่ ใช้งานได้ดีนะสามารถลุยงานหญ้าลุกๆได้นะครับทำก็ได้ให้ลูกค้าทุกท่านได้ชมกันแล้ว ถือว่าเสียงเงียบเหมาะกับ บางท่านที่ต้องการที่ไปตัดตาม หมู่บ้านจัดสรรที่มีบ้านเยอะๆนะตัวนี้เสียงนี้สามารถทำงานได้ดี อย่างที่ผมใช้ตัวแบต สิบสอง แอมป์ เอ็ม สิบแปด สิบสอง แอมป์ สองก้อน จากที่ลองใช้งานดูมันสามารถตัดได้อยู่ประมาณ สามสิบ นาทีถึง ห้าสิบ นาที ตัวนี้ก็แล้วแต่หน้างานแล้วแต่การใช้งานของเราว่าเราใช้งานขนาดไหนนะ ใช้งานแบบ safe safe ผมว่าก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ นาทีนะสามารถตัดได้รับแบตตัว สิบสอง แอมป์ วิธีการใช้งานไม่ยากเลยนะลูกค้าตัวนี้บอกได้เลยว่าไม่ยาก แล้วก็ในเรื่องของการถอด ตัวตะแกรงตัวเก็บหญ้าเอาไปทิ้งก็ง่ายมาก ไม่ได้ยุ่งยากเลยสำหรับวิธีการใช้งานและการดูแลรักษาเพียงแค่เราดูแลแบตเตอรี่แล้วทำความสะอาดในเรื่องของใบมีดในการหลังการใช้ในการตัดหญ้าจะพยายามไปโดนพวกโขดหินต่างๆ เพราะเดี๋ยวมันจะทำให้ใบมีดเรามันสึกหรอได้ง่ายๆนะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะสำหรับรถเข็นตัดหญ้าของแบรนด์ MILWAUKEE สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามากับทางร้านเราได้เลย เดี๋ยวเราจะลงราคาไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์ลูกค้าลองไปดูเอา จะเป็นราคาในส่วนของตัวเปล่า ในเรื่องของการเรื่องเลือกอุปกรณ์ที่ชาร์จแบตเตอรี่ หรือว่าตัวแบตเตอรี่เองก็แล้วแต่ ลูกค้าจะเลือกหา หรือบางท่านที่เขามีแบตเตอรี่ของ MILWAUKEE อยู่แล้วครับ ใช้เครื่องมือของ MILWAUKEE อยู่แล้วเขาก็สามารถเอาแบตเตอรี่ในรุ่นของพวก เอ็ม สิบแปด นะครับ เอามาใช้ได้เลย หรือท่านไหนที่ยังไม่มีอยากจะได้ทั้งชุดอย่างนี้ ลองติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ ให้ทางร้านจัดเซ็ตยังไงมาคุยกัน อยากจะตัดหญ้าได้ประมาณไหนยังไงนะมาคุยกันดูคลิปนี้ก็ฝากสินค้าดีๆ แบรนด์ MILWAUKEE เอาไว้ให้ลูกค้าตัดสินใจกันอีกหนึ่งแบรนด์ครับ ถ้า สำหรับลูกค้าทุกท่านที่เงินไม่ใช่ปัญหาอยากได้ของดีๆ มีคุณภาพสูงๆผมแนะนำเลยสำหรับ MILWAUKEE ตัวรุ่น เอ็ม สิบแปด สำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ